เวลาเราอุทิศก็จะเจาะจงเป็นตัวบุคคลแต่ยังไงยังไงจะต้องใจเราต้องนึกไปถึงบุญและอุทิศไปให้กับคนเหล่านั้น การอุทิศเนี่ย ใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำ ก็เหมือนกัน ถ้าใจเรารู้หลักวิชาแล้ว บางคนโอ้โหพอเราบอกอ้าวพอจะรับพรก็ต้องพากันละเอาแก้วเอาอะไรมาเสร็จปุ๊บเอามือไปจุ่มกันเนาะ จุ่มกันเป็นวงเลย ถามว่าจุ่มทำไมโยม ไม่รู้เขาพาจุ่ม ถือโอกาสล้างมือหรือเปล่า โดยไม่รู้สาเหตุนะ แปลกดี ไปจุ่มกันเป็นแถว อ้าวคนไหนจุ่มไม่พอก็พากันเกาะขากันเป็นแถว มีความรู้สึกว่าโอ้โหคนนั้นกรวดปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้าย มันเหมือนเป็นการเสียบปลั๊กอ่ะ ต่อจากนี้ไปเราไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วเราใช้บลูทูธหรือใช้ Wi-Fi นะต่อกันไปเลย <coughs> จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราใช้มือไป จุ่มเนี่ยมันไม่ได้ถูกหลักวิชาเลยทำไมก็ต้องใช้นิ้วเพราะว่าเวลาเราใช้แก้วใหญ่ๆเนี่ยนะกรวดน้ำน้ำมันจะไหลหยดลงไปที่ก้นแก้ว วิธีการก็คือจะต้องเอามือไปนำร่องของมันเพื่อให้น้ำมันไหลไปตามปลายมือของเรา วัตถุประสงค์จริงๆอย่างนั้นนะ ตอนหลังมาไม่รู้พากันไปจุ่มสัก5 นิ้วเลยอะ มีความสุขจุ่มมากเท่าไหร่บุญไปถึงมากเท่านั้นมันไม่ใช่หลัก บุญมันส่งกันด้วยใจนะส่งกันด้วยใจ คราวนี้เราจะใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำทำไมต้องใช้น้ำ โอ้ใช้ไฟไม่ได้เหรอ ใช่ไหมถึงเวลาก็พากันเอาไฟมารวมจุดกันบอกอุทิศส่วนกุศล การที่เราใช้น้ำเนี่ยเพราะว่าคนเราคุ้นเคยกับน้ำตั้งแต่ตื่นนอนเข้านอนนะ ชีวิตเราตื่นมาก็ล้างหน้าแล้วดื่มน้ำทั้งวัน คราวนี้พอเราคุ้นเคยกับสิ่งไหนมันง่ายให้นึกถึงน้ำน้ำก็เป็นกสิณอย่างหนึ่งนะเป็นกสิณอย่างหนึ่ง ก็เอาน้ำนั่นนะมาเป็น อุปกรณ์ทำให้ใจเราสงบพอใจเราสงบปุ๊บเรานึกถึงบุญได้ง่ายพอนึกถึงบุญได้ง่ายเราก็จะนึกถึงชื่อของญาติของเราได้ง่ายถึงภาพถึงหน้าของท่านได้ง่าย นั้นในส่วนที่สำคัญคือทำให้ใจสงบถ้าคนที่ฝึกสมาธิมาดีหรือใจเราสงบดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำทำใจเรานิ่งปุ๊บเข้าไปเลยนิ่งปุ๊บเข้าไปเสร็จก็อุทิศส่วนกุศลพอกำหนดถึงคนไหนกำหนดถึงญาติคนไหนปุ๊บมันไปปุ๊บไปเลยส่งไปเลยแต่ใจเราจะต้องนึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงชื่อหรือหน้าของผลที่เราจะอุทิศไปให้มันเหมือนเราต้องกดโทรศัพท์ให้ถูกเบอร์นะ ไม่ใช่ว่าพากันจุ่มมือไปแล้วก็คุยกันไปลูกเธอเรียนเป็นยังไงมันได้เกรดนั้นเกรดนี้ ถ้าบอกเทหมดโอ่งก็ไม่ถึงนะ มันเหมือนเรากดโทรศัพท์ไม่ถูกเบอร์อะ แล้วคนรับเขาจะรับได้ยังไง ใช่ไหมบางคนไม่เข้าใจหลัก แล้วอาศัยว่าคนหน้ามันว่ายังไงก็ถูกๆเราคงได้ตามนั้นไม่ใช่ มันต้องหลักวิชาให้เป็นนี่คือวิธีการอุทิศส่วนกุศลที่ถูกต้องจะใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำก็ตามก็ถึงแต่ใจเราจะต้องสงบนึกถึงบุญและรู้หลักวิชานะพอมัน สายบุญมันปึ้งเข้ากันมันก็ถึงเลยสว่างวูบเข้าไปเลยนี่คือวิธีการอุทิศส่วนกุศล